ของดี แนมยัง
ลิ้นมาเฮ้ยเนาะ
โอ้อยากบ่
แมนลิ้นมาเพื่อน
เชิญครับ เป็นได
แน่นอนว่าเพี้ยนโอ้ย สวงคักสวงคัก
ป๊าด บักอ๊อบ
อีหยัง อีหยังอยู่นี่
ผู้สาวบุญ
ป้าดสเปคเขาเลยสาวพยาบาล
เอา ผู้ใดล่ะเนาะโทรมา ไอ้แบงค์ตัวนี้ ฮัลโหลจ้าไอ้แบงค์ ลุงย่างไก่หอดปากทางละจ้ะ ผ่าจะข้าวเด้อ อืม จ้าจ้าส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ
สาวพยาบาลมักอยู่บ่
ก็มักแล้วเนาะสาวพยาบาลผู้ใดสิบ่มัก
ป่ะห้าสิบห้าไปจีบ
เฮ้ยเดี๋ยวกันก้า โตกับมึงสภาพว่าสองคนแน่ ส่งกาขาดเข้าเอา รถก็ยังมุ่นพออีก ผู้สาวใดสิมามัก
หยุด เสื้อหัวบักกา บักกาจัดให้
โอ้ย
ไปลุก
เอาสั้นดิเพี้ยน เอ๊ะไปก็ไปวะ
ลุกตามมา
อะ เร็ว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  เร็วเมก้าเร็วเมก้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อย่าเมา
โอ้ยเร็วเร็วเม
นั่นนั่นนั่นที่ละ
เอาเอาปักดีไหม เออ ไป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  คุณพยาบาลครับสิไปไสน้อ
ข้อยสิไปเฮ็ดงานนะจ้ะ มีอิหยังบ่จ้ะ
คือว่าผมอยากรู้จักครับคุณพยาบาลชื่ออิหยังครับ
ข้อยชื่อรุ้งจ้ะ
ผมชื่ออ็อบเด้อครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
จ้ะ
คุณพยาบาลครับ ย่างคนเดียวเปลี่ยวๆแบบนี้ มันอันตรายเด้ ให้ผมไปส่งหม้องเฮ็ดงานบ่ครับ ผมสิได้เอารถมูลพ่อผมไปส่ง
ขอบใจหลายๆเด้อจ้ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก พอดีว่าข้อยมีคนมารับแล้วจ้ะ
สวัสดีครับ
หั้นเด้ เว้าบ่ทันขาดคำ มาพอดีเลยจ้ะ คันซั้นข้อยไปก่อนเด้อ
ครับ
มันมาดคักแท้มาดใส่แท้ เป็นหยัง
ก็เบิ่งรถเราแหน่เบิ่งรถเขาดูพู้น คันบักใหญ่
โอ้ยภาษารถมุ่นพอมันสู่บักบิ๊กไบค์บ่ได้ดอก อีสาเขาบ่
ก็บ่ล่ะ
เอ๊ะทำใจนะมู ไม่ต้องซีเรียส ไป หาแนวกึบดีกว่า
ก็แค่ผู้ชายไทบ้านบ่หันสู่เขาใครแน่แต่เมาเรื่องกินเหล้าบ่เคยยอมไผ หากินสืบมือบ่มีบ่หนีบ่จ่ายจนร้านค้าเขานายเอิ้นซุมอายซ่งขาด